ปู่ครับ มีผู้ถามเป็นธรรมทานครับ พวกที่เล่นอวิชชาทำร้ายผู้อื่น หนักไหมครับปู่ เวลาสวดมนต์ปล่อยของใส่ผู้ปฏิบัติครับปู่
ถามอ่ะเราใช้คำนี้ก็ได้ ไม่ต้องใช้คำว่าปล่อยของใส่ใครก็แล้วกัน เอาเป็นว่าเขาทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา วิบัตินี้เข้าสามแดนนะ เปรตอสุรกายไม่พอ สัตว์นรกด้วย เข้าสู่สัตว์เดรัจฉานด้วย แต่คำว่าเป็นเดนมนุษย์หรือเปล่า เราต้องดูแต่ละจิตก่อน เมื่อเข้าสู่แดนนรกที่คำว่าสามแดนครบแล้ว ถ้าเรายังรู้สึกได้ว่าเขายังชั่วช้ากว่านั้น สามารถเข้าแดนสี่ได้เลย นั่นคือแดนพิเศษ เขาเรียกว่าคุกพิเศษของนรก เขาเรียกว่าโลกันตะนรก พระพุทธเจ้าต้องอุบัติขึ้นมาถึงสามพระองค์ จิตเหล่านี้ถึงจะเกิดได้ ก็คิดเอาก็แล้วกัน พวกเจ้าทันแค่หนึ่งพระองค์เองนะ ก็ยังไม่สิ้นเลย ท่านระบุไว้ว่า 5,000 ปี แล้วจะอีกเท่าไหร่อ่ะ ถึงจะครบสามอ่ะ เพราะฉะนั้นเดนมนุษย์ที่เข้าสู่แดนเนี้ย ที่สุดแล้ว